สวัสดีครับเจมาโตมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันสิ้นปีนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนพรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับไอ้ที่กินเกรียนก็เลิกซะนะครับไอ้พวกเด็กเกรียน ส่วนใครที่เป็นคนดีอยู่ก็ดีแล้วนะครับ ก็เป็นคนดีต่อไปนะครับ น้องๆ กิจกรรมวันพรุ่งนี้ของเรานะครับ ก็ มีทั้งของฟรีแล้วก็มีทั้งของ จ่ายตังค์ด้วยนะครับ ทั้งของฟรีของจ่ายตังค์เลย มาดูกันก่อนดีกว่าว่า จะ เอาของฟรีหรือของจ่ายตังค์ก่อนดีนะ เอาของ จ่ายตังค์แล้วกันของฟรีเดี๋ยวอยู่อีกคลิปนึงขี้เกียจเดี๋ยวมันนานนะครับ โอเค มาเรื่องของจ่ายเงินกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรมาขายนะครับสำหรับวันนี้นะวันที่1ของเรานะ สิ่งที่จะมาขายก็คือจะมี skin สัตว์เลี้ยงนะ2ตัว แล้วก็จะมีท่าทางนะครับ ซึ่ง ตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องเยติของเรานี่เองนะ ก็จะมีท่าทาง show off ตัวนี้มาขาย นี่พ่นน้ำแข็งดิพ่นน้ำแข็งดี โกรธโกรธทำหน้าโกรธด้วยน่ารักเชียว นี่โกรธอ่ะเขาเอือกปู <laughs> น่ารักกว่าชอบเยตินะตัวนี้ก็ท่าทางนี้ราคา 99 เพชรเท่านั้นนะสำหรับท่าของน้องเยติของเรา แล้วก็จะมี skin สัตว์เลี้ยงเข้ามา2ตัว ตัวแรกคือตัวนี้นะ เป็นเหมือนเป็นแบบชนเผ่าชาวป่านะ มีพลังแห่ง เรียกว่าอะไร พลังแห่ง พืช แต่ว่าตอนพ่นมายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่จะไม่ได้มีแสงอะไรตรงมือ แต่ว่ามีความเฟี้ยว ความเฟี้ยวของเขา ตัวนี้ก็ เป็นสีม่วงม่วงน้ำเงิน ข้างหลังจะมีแบบหน้ายิ้ม ตัวนี้ชื่อว่าฟังกี้เยตินะครับ เป็นแบบว่า ตืดๆหน่อย ตัวตืดๆหน่อยสองตัวนี้ราคาตัว199เพชรนะครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อนะ skin 199 ทั้งคู่ 199 199 นะครับ ส่วนท่าทางเมื่อกี้ก็คืออันนี้ 99 เพชรเท่านั้นนะ ต่อมาของ จ่ายเงินเนี่ยของจ่ายเงินใน รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่า น่าจะถูกใจ สำหรับคนที่ยังมีท่าทางไม่ครบ เพราะว่าเป็นกิจกรรม ลดราคาท่าทางนะครับ ลดราคาท่าทาง 75% 75% ก็คือน้องเข้ามาดูตรง คอลเลกชันแล้วกดท่าทางอันนี้นะครับ หมดเนี่ย ลดหมดเลย ลด 75% หมดเลย น้องอาจจะงงว่า 75% แล้วมันคือเท่าไหร่อะครับพี่อาร์ต ต้องบอกว่าของที่อยู่ในร้านค้ามันจะมีปาติมจะมี3ราคาใช่ไหมครับจะมี399 499 599ถูกไหมราคาของท่าทางถ้าเป็นท่าทางราคา399นะครับมันจะเหลือประมาณ100เพชรนะ น่าจะปัดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็น100เพชรส่วนท่าทางที่ราคา499เนี่ยจะเหลือ125เพชร นะครับแล้วก็ท่าทางที่ราคา599จะเหลือ150เพชรเพราะฉะนั้นน้องก็เข้ามาดูก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อเข้ามาดูก่อนว่าเราอยากได้ท่าทางไหนนะครับปกติถ้าเป็นท่าทางสีทองเนี่ยมันจะ599มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็สีม่วงจะ499ส่วนสีฟ้าสีเขียวจะ399นะก็ลดไปเหลือ100 125แล้วก็150เพชรนะใครที่อยากได้ท่าทางใครที่มาบอกอู้พี่อาร์เมื่อไหร่จะลดท่า ให้ดอกไม้เมื่อไหร่จะลดท่าให้หัวใจนะครับก็ มาแล้วลดแล้วซึ่งจะลดแค่2วันเท่านั้นนะครับก็คือวันที่1กับวันที่2 2วัน หลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลดอีกเมื่อไหร่นะครับใครที่ท่าทางยังไม่ครบใครที่อยากได้ท่าทางก็ ซื้อไว้ก่อนนะซื้อไว้ก่อนนะมันจะลดที่ท่าทางเนี่ยบอกเลย ส่วนใครที่บอกว่าพี่อาร์ตครับ ช่องใส่ท่ามันไม่พอแล้วครับพี่ผมต้องการช่องใส่ท่าเพิ่มก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับรอสักพักหนึ่ง ก็น่าจะ หรือเปล่านะ น่าจะหรือเปล่านะ ถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวจะมาบอกกันนะเราก็อยากได้ท่าเพิ่มแหละพี่ก็อยากได้ท่าเพิ่มเหมือนกันนะครับพี่ก็บอกเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันว่าอยากได้ท่ามันเยอะเหลือเกินอยากได้ท่าทางเพิ่มนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ ทำให้หรือเปล่าถ้าทำให้ก็เดี๋ยวเห็นนะครับหวังว่าจะได้เห็นกันนะ โอเคอันนี้คือของจ่ายตังค์นะครับก็มีกิจกรรม ลดราคาแล้วก็ ของสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนของฟรีพรุ่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะพรุ่งนี้ของฟรีที่เราจะแจกเพิ่ม2อันนะครับ ก็คือตัว สัตว์เลี้ยงเยตินี่แหละนะน้องเยติ เอา skin เก่ากลับมาก่อน นี่ตัวนี้นะครับ น้องเยติของเราก็สามารถรับได้แต่ตอนตี 4นะครับเข้าเกมมาจนถึงตี 3:59ของอีกวันหนึ่งนะก็มีเวลาให้รับ24ชั่วโมงด้วยกันสำหรับเยติตัวนี้ นี่ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือเป็นกิจกรรม แจกผลึกคริสตัลนะครับ นี่ จะแจกเศษผลึกคริสตัล100ชิ้นนะครับ ต่อ1คนนะเพียงแค่น้องเล่นจบเกมนะครับแล้วก็ไปรอรับเศษคริสตัลอาจจะได้ตาหนึ่งกี่อันไม่รู้ตาละ7อัน10อัน20อันอะไรก็ว่าไปนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมไปนะครับแล้วก็ครบ100อันก็จะมาแลกผลึกคริสตัลที่นี่ได้ หลังจากนั้นน้องก็สามารถเก็บผลึกคริสตัลไว้นะครับหรือว่าถ้าน้องสนใจที่จะเอามาแลกชุดก็สามารถมาแลกเลย ซึ่งชุดที่อยู่ในตู้แรกนะครับมันก็จะ มีของเก่าของใหม่ของใหม่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆของเก่าก็จะออกไปเรื่อยๆโดยที่ของที่ออกจากตู้แลกผลึกคริสตัลไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลับมาให้แลกในผลึกคริสตัลอีกแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรก็รีบๆแลกนะเดี๋ยวไม่งั้นจะเหมือนชุดบูมาริโอเน็ตนะที่อยากได้หน้ากากดำกันแล้วก็หัวสีฟ้าขาวอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้กลับมาให้แลกแล้วนะครับอะไรที่มันอยู่ในนี้ตอนออกไปก็อาจจะไม่มาแล้ว ชุดที่มีตอนนี้ก็นี่ชุดที่1นะครับชุดที่2ตัวนี้ก็เทชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6ชุดที่7ชุดที่8อันนี้หน้ากากเทชุดที่9ชุดที่10อันนี้ชุดนี้สวย ชุดที่11นะครับชุดที่12อันนี้เท่มากบอกเลยทรงผม กับตา นี่อวยเป็นพิเศษนี่ตาแดง ชุดที่13นะครับของผู้หญิงก็ตาแดงเช่นเดียวกัน ชุดที่14นะครับอันนี้ไว้ครอบปากใครปากหมาไปครอบ นี่นะ ชุดที่15ตัวนี้ นี่คือชุดที่16อันนี้ก็เท่หน้ากากอันนี้เหมือนมาหลุดมาจากเกมเก็บเลเวล ชุดที่17นี่ ชุดที่18นะครับตัวนี้ ชุดที่19ตัวนี้เท่มากของผู้ชายของผู้หญิงก็ที่เท่นี่20กระโปรงเท่ นี่น้องหลามชุดที่21นะครับ นี่ชุดที่22ชุดที่23ชุดที่24ชุดที่25ชุดที่26และชุดที่27นะครับก็มีทั้งหมด27ชุดด้วยกัน อย่าลืมนะครับมาเล่นกิจกรรมรับผลึกคริสตัลแล้วก็ไปแลกชุดกันด้วยนะ ส่วนใครอยากดูของฟรีก็มีคลิปหนึ่งไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าลงไปก่อนหรือว่าลงไปหลังนะครับเพราะพี่อัดคลิปไว้ล่วงหน้า น่าจะลงก่อนนะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับก่อนคลิปนี้แหละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว